ก็สวัสดีครับสมาชิกเทวดาบอกแล้วก็ทางเพื่อนทาง ช่องแบ่งกันเฮงนะครับ วันนี้ก็จะมาว่ากันถึงหวยฮานอยกับหวยลาวนะครับ <coughs> เล่มนี้นะครับเล่มนี้ก็จะเป็นเจาะ สูตรหวยลาวนะครับ แล้วก็จะมีแต้มรวมนะครับแต้มรวมที่เล่มนี้นะครับที่ใช้กับรัฐบาลได้ด้วยนะครับเป็นสูตรเดียวกันนะครับ
อร่อยมาก นี่ ยังอยู่น่ะ เต้ยังไม่อยู่
อันนี้ก็เป็นสูตรเจาะนะสูตรเจาะ นะในแต่ละงวดผมก็จะเอาจากเล่มนั่นแหละไปเจาะนะครับในแต่ละงวดนะครับ
ถ้าให้กูรอเห็นพ่อมึงสิ
สำหรับท่านใดที่จะไปลุ้นฮานอยนะครับ
หน้า
ท่านใดจะลุ้นฮานอยก่อนนะครับ เดี๋ยวผมบอกไว้ก่อนนะฮานอยนะ
พ่อมึงได้กี่เด็ก
6-7 วันจะหลุดครั้งหนึ่งนะครับฮานอยนะมันจะมีเข้าทุกวันนะครับ
เอาว่ากินเนี่ย
วันนั้นเฉียดไปนะครับเมื่อวานนี้ผมติดธุระนะครับแต่เมื่อวานถ้าลงก็ลง51นะครับอ้าว
กินก็ได้
รอบ
เอ้ามึงไม่ยังอีกพ่ออยู่พ่ออยู่ พ่อแล้วพ่อมึงว่า
17 นนะครับรอบ17 นกับ18 นนะครับก็จะมีนะครับก็จะมี นะครับ
แต่กูเจอไหมกูเจออะไร
ตามนี้นะครับ ก็จะมี92 93นะครับ96นะ73 76 72นะครับ นะ อันนี้ก็เน้นด้วยนะแต่ยังไม่เท่าไหร่นะครับ ท่านใดจะกลับก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าผมให้ตามสูตรนะครับ
ไอ้ว่าพวกมึงกัน
ของกำลังวันนะครับวันนี้กำลังวันวัน พฤหัสนะวันพฤหัสจะมี1นะครับ1 4 4 7นะครับ47นะ47นี่เป็น กำลังหลักนะกำลังหลักแล้วก็วัน อะไรที่บังคับตาม หนังสือนะครับก็จะได้789นะครับ
หลังก็ไม่
นะ789กับ147นะครับก็จะมาจับใส่กันได้นะครับทีนี้ก็ เน้นนะครับเน้นที่สุดของรอบนี้ก็คือนะครับ17 น นะครับ ก็จะได้นะครับ03นะ30 82 22 27นะครับอันนี้เน้น
ไม่ลูกธรรมดาธรรมดา
นะเน้นกว่า92 93 96 73 72 76นะครับนะรอบแรกนะครับนะรอบแรกนะ รอบแรกรอบ2แล้วกันนะ17 นกับ 18 นถ้าออกแล้วก็คือสิ้นสุดนะครับรอบนี้นะครับท่านก็สละไปเลยนะครับถ้าออก เกิดสมมติว่าออก17 นปุ๊บท่านก็ทิ้งไปเลยนะครับท่านก็ไม่ต้องไปตาม18 นนะครับ แล้วก็มารอบ18 นกับ VIP ก็จะ ตามนี้นะครับ นะ ก็จะมีนะครับ0330เน้นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็61นะ6111 7131อันนี้เน้นนะครับเน้นที่สุดเลยนะครับรอบ18 นกับ VIP นะถ้าออกแล้วก็โละไปเลยเหมือนกันนะครับโละไปเลยนะ แล้วก็ลองนะครับลองก็จะมี51 81 82 88 89ตัวรองนี้ ตัวที่มีโอกาสมาก็คือติด1นะครับก็คือ1 18 81 82นะครับ ถ้าจะเน้นรอบนี้เน้นไปที่1นะครับแล้วก็เน้นที่สุดเลยก็คือ03 30 81 82นะครับ
ระยะขอบ
ส่วน88 89แล้วแต่ท่านนะครับ51นะครับ ทีนี้สูตรที่ผมนำมาเนี่ยนะครับ อันนี้ผมอ่านนะครับ ท่านใดสนใจสูตรนะครับแต้มรวมรัฐบาลกับหวยลาวนะครับ ก็ นะครับ เบอร์โทรและไลน์นะครับ
เอาไม่เล่นหรอ
อ่านวันนี้จะออกหวย ฮานอยกับลาวเท่าไหร่เนาะเบอร์โทรนี่เนาะ <laughs>
ว่าลูก
ก็089นะครับ669 8279นะครับ ผมนะครับกิตนะ อดีตกีตาร์อย่างรู้นะครับ กำลังรณรงค์นะครับป้องกันโควิด -19 ด้วยการเล่นกีตาร์นะกับร้องเพลงนะคนอื่นทำไม่ได้แต่ผมทำได้นะครับ กับร้องเพลงลากเสียงยาวๆนะเป็นศาสตร์ หนึ่งอยู่ในสมาธิด้านพุทธศาสตร์นะผมนำมาประยุกต์ใช้นะครับ ไอ้คันจะนั่งสมาธิหรือว่า มันก็ไม่มีเวลานะครับใช้วิธีเล่นกีตาร์ไปเลยนะครับก็ได้ด้วยกันนะครับ ลากเสียงเพลงยาวๆจะป้องกันได้ในระยะยาวผสมกับสมุนไพรบางชนิดนะเห็นไหมครับ ทุกสูตรนะที่ผมนำมานะครับ ทุกวิธีคิดแล้วกันนะครับ นำมาจากหลักตรีโกณมิติท่านรู้จักตรีโกณมิติเปล่านะสมัยเรียนเนาะ แต่ท่านต้องเก่งคำนวณนะครับคือจะรู้หลักตรีโกณมิตินะครับ
ขอรู้นะนะพี่
กับการคิดค้นมาจากคลื่น
มาหน่อย
ของเสียงนะครับที่เคลื่อนที่
ขอหน่อย
ของเสียงแล้วกันการเคลื่อนที่ของเสียงนะอย่างผมร้องเพลงเนี่ยเคลื่อนที่ไปยังไงนะครับผม
เดี๋ยวไหมขอ โอกาสได้
รู้ที่มานะครับ และวัตถุทรงกลมผ่านคลื่นหรือค่าความถี่นะครับภาษาผมนะลึกล้ำนะครับ ผ่านคลื่น
ผ่านแล้วเหรอ
หรือค่าความถี่นะครับอธิบายนะ พิสูจน์ได้เกินวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้เกินวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถตอบว่าโลกเกิดแล้วหมุนได้นะเอกภพเกิดแต่ผมตอบได้นะต้องพิสูจน์ได้มากกว่าอธิบายเป็นรูปธรรมได้มากกว่านะครับ เราอ่านรายละเอียดได้ทางหนังสือทฤษฎีการเกิดและหมุนของโลกก่อนสงครามครั้งที่3เกิดนะครับเกิดแน่นอนนะครับเดี๋ยวจะระบุให้นะครับว่าเกิดช่วงไหนนะครับ หลังบอลโลกหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> หรือก่อนบอลโลกเนาะ รอให้มัน แย่งกันขายวัคซีนก่อนนะครับ นะทีนี้ก็มาดูนะครับสูตรนะครับหวยลาวนะครับทีนี้ก็มาเจาะที่หวยลาวนะครับ อันนี้เป็นสูตร10ล่างมากกว่าหน่วยงวดแล้วได้6นะครับ
รู้จัก
งวดแล้วได้6 0 6 7 1 6มานะครับ
หน้าชี
เป็นสูตร4ตัวนะครับสูตรนี้นะครับนี่ท่านดูสูตรนะครับ งวดนี้ก็ได้0 2 6นะครับเป็นหลัก10ล่างนะครับ แต่ผมจะชี้ไปที่2กับ6นะครับมากที่สุดนะครับ
เคได้เวลาแล้วค่ะแล้วเพื่อ
แล้วก็วิ่งราวตัวเดียวงวดเดียวได้5นะครับงวดเราได้5นะครับ5มาแต่งวดนี้ผมไปคำนวณผิดงวดนะครับหลักหน่วยเลยผิดผมไปดูแล้วนะครับมันถึงผิดบนนะครับ
ปี๊ด
ทำไมผมได้3 5 6นะครับมันถึงไม่ออกเป็น6 5 3ทำไมได้3 5 6นะเพราะว่าผมไปคำนวณผิดงวดผมไปเอาคำนวณงวดที่ออก5
มองเห็น
6 9อยู่เลยนะครับดีนะที่มาล่างนะ
เอาวาง
ไม่ได้ว่าทีแล้วมันหลักหน่วยมันทำแม่งนะที่แท้ผมคำนวณผิดนะครับแต่ว่าก็ยังเข้าล่างนะ แล้วก็นะครับ งวดนี้เลข2นะครับวิ่งตัวเดียวได้2นะครับ2ตัวเดียวนะครับวิ่งตัวเดียวนะ ถ้างั้นก็ยึดเป็น10ล่างได้นะหน่วยล่างได้แล้วกันนะครับ แล้วก็10หน่วยบนลาวนะครับ นี่ครับจุด10หน่วยบนลาวเมื่อแล้วได้
สอนว่าตัวก็
4 5 6นะครับ
กูน่ะ
5มานะครับ5มา10นะ6มา10ล่างนะครับหรือหลักพันนั่นแหละนะครับงวดนี้นะครับ เด่นลาว2ตัวนะครับได้2 3แต่ว่าสูตร10หน่วยนะครับสูตร10หน่วยได้9 0 1ก็เอา9กับ1มานะครับ แล้วก็เด่น110หน่วยหวยลาวนะครับงวดนี้ก็จะได้นะครับ
ไอ้เหี้ย
0 2 3 5 7 8นะ
ไอ้กูจริง
แล้วก็ถอดมาแล้วนะครับ ก็จะเน้นไปที่10เลยนะครับ ที่จริงเป็นสูตรหลัก10นะครับผม พิมพ์ผิดไปนะครับหลัก10เลยหลัก10บนแล้วกันนะครับ1นะครับ5
มึงต้องไอ้นี่ป่ะมึงต้อง
7 8นะเป็น10บนนะครับเป็น10บนนะครับ1 5 7 8นะครับ10บนนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วก็เด่นล่างนะครับเด่นล่างก็จะมี1 2 4 1 2 4ก็หมายความว่าวันนี้1กับ2จะมาล่างนะครับมากกว่าตัวอื่นนะครับ อันนี้แต้ม2ตัวหวยลาวนะครับก็จะได้นะครับนี่ครับแต้มนะท่านใดที่มีเลขในใจก็ไปจับใส่แต้มเลยนะครับ 9 2 3 7 8แล้วก็งวดนี้จะเป็นการทดสอบ สูตรนะครับพอดีผมทำมาแล้ว12 งวดนะครับ
เนี่ยเหมือนเดะเลยเหี้ยเหมือนเดะเลย
แต่ว่าสูตรนี้ใช้กับรัฐบาลมา22 งวดนะครับ
กูรู้ว่าทำไมมันต้องมีตัว
สูตรนี้ใช้กับรัฐบาลเจาะแต้มรัฐบาลมา22 งวด
ใช่ไหมล่ะ
ผมทดสอบใช้กับหวยลาว12 งวดย้อนหลังแต่ยังไม่กล้านะพอดี มันผ่าน10 งวดแล้วก็คิดว่ามัน น่าจะใช้ได้นะครับ
เออ
ถึงจะมีหลุดแต่ว่านานๆมันจะหลุดทีก็ลองใช้ดูนะครับ ว่าจะเข้ากับเลขลาวได้ไหมนะครับก็จะมีนะครับ แต้มนะครับ3ตัวบนก็คือ9 6 4 1แต้มนะครับทีนี้ก็จะมาจับนะมาจับ3ตัวตาม2ตัวบนล่างนะครับ นะ2ตัวหวยลาวเน้นไปที่นะครับ ติด1นะครับติด1เลยนะครับก็จะมี6 1 5 1 7 1 8 1 9 1อันนี้เน้นนะครับเน้น2ตัวนะบนล่างไม่ทราบนะครับเพราะว่า ไม่รู้ว่าที่บ้านผมกับที่กรุงเทพออกเหมือนกันหรือเปล่านะครับแต่ว่าอันนี้ผมเจาะสำหรับคนที่เล่นอยู่กรุงเทพนะครับเป็นสูตร4ตัวนะครับ
แล้วก็เพิ่ม layer ให้มัน
แล้วก็ลองนะครับลองก็จะมี2 1 2 1 4 1 1 1 1 3นะครับคือติด1แล้วกันนะ
เอาภาพสีอ่ะ layer
ถ้าในรูด1 1ถึง19นะกลับด้วยก็ได้เงินวันนี้นะครับสำหรับหวยลาวนะรูดเลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าจะเจาะหน่อยก็คือ6 1 5 1 7 1 8 1 9 1นะอันนี้ได้เน้นๆนะครับ5ชุดนี้นะครับ9 1 8 1 7 1 5 1 6 1 ถ้าออกตัวกลับก็ได้น้อยหน่อยนะครับออกตัวตรงก็เป๊ะนะครับแล้วก็3ตัวจับตามแต้มรวมนะครับ
ไอ้เหี้ยไก่ต้องเล่นตัวเลย
อันนี้ผมทดสอบดูนะครับจับตาม ของผมนะครับ
อาหาร
ก็จะได้3 5 1นะครับ3 5 1ได้9แต้มนะครับ แล้วก็1 6 7 1 6 7ได้4แต้มได้ แล้วก็1 9 7 1 9 7ไม่อยู่ในแต้มนะแต่ว่าผมนิมิตนะครับนิมิตได้ซ้อนมอเตอร์ไซค์นะครับผมอยู่หลังงั้นผมก็เลยเอาเบอร์โทรผมนะครับ
ก็ได้แล้ว
ผมเลยเอาเบอร์โทรตัวเองนะครับกับเลขตัวเองนะเพราะว่าผมอยู่หลังผมก็เลยเอา7ไปท้ายนะครับถ้างั้น67กับ97เป็นตัวเดียวกันผมเลยกลับหัวไว้ที่ยิงเป็น167นั่นแหละนะครับ
เต้น
แล้วก็ลองก็คือ182นะครับ
เออได้
182 281 379ซึ่งมันอยู่ในแต้มพอดีนะครับมันอยู่ในแต้ม1กับแต้ม9นะ379เผื่อซ้อน3ใช่ไหมเพราะงวดนี้เลขเด่นข้างบนมีต้องมี3ติดนะครับรอยสอนอเนี่ย ซึ่งผมเจาะไว้ตัวเดียวมีอยู่เนี่ย อยู่นี่มีไหมผมยังไม่ได้เอามาเนาะ ผมไม่ได้เอามา ไอ้สูตรนั้น มันได้3นะมันได้3เป็นวิ่ง 110 หน่วยแล้วกันผมเอา3มาเป็นหลักร้อย นะครับก็จะมีถ้า3หลักร้อยก็จะมี351กับ379นะครับ แล้วก็ตัวรอง ก็คือ182 281 379แล้วก็671นะครับ เผื่อมันออก16 16ล่างใช่ไหม71มันออกบนมันก็จะเป็น1671นะทีนี้ สลับ2ตัวชุดรองนะครับชุดรองนี้เผื่อมาเลข5ตัวนะครับ เผื่อมา5ตัวกับ6ตัวนะครับสำหรับท่านที่อยู่หนองคายหรือว่าอยู่แถบบ้านผมนะครับเพราะว่ามันมี2สูตรนะ แต่ว่า หลัก8นี่มาบนนะครับกลับมา5ตัว6ตัวนะครับคือหลัก8นะถ้า8มาก็คือมาหลักบนนะครับเพราะว่ามันบังคับหลัก10นะครับ ก็คือมา5ตัว6ตัวแล้วก็หลัก10บนนะครับ มาล่างยากหน่อยคือมาบนแหละมาบนกับมา5ตัวกับ6ตัวนะครับทาง แถวบ้านผมนะครับก็จะมี81นะครับ81 82 87 88 89นะครับก็คือ ถ้าจะเน้นจริงๆคือมี1กับ8แล้วกัน1กับ8นี่เน้น นะ1กับ8 1กับ8นี่เน้นนะครับ เน้นหลักไปเลยนะครับ แต่มี67กับ97ผมมาแทรกที่1นะเพราะว่า ผมนิมิตนะ ผมนิมิตเห็นตัวเองซ้อนมอเตอร์ไซค์นะมันเคยออก379นะครับ379 671 167 197นะครับ แล้วก็351นี้ผมเอา ตามสูตรที่เด่นตัวเดียว3มาแล้วก็ผมจับใส่แต้ม51มันได้6แต้มนะครับ51มันได้6แต้ม นะ แต่ว่าถ้า2ตัว97 79นี่ตรง2แต้มนะครับตรง2แต้มนะครับ แต่ว่า197นี่ ไม่ตรงแต้มนะครับแต่ว่า ผมทดสอบดูว่านิมิตกับแต้มนะครับ แต่ไอ้ตรงที่เข้าแต้มที่สุดก็คือ379นะครับ351 182 281แล้วก็671อันนี้เป็นเลขที่เข้าแต้มนะครับมีอยู่กี่ชุด3511 182 2813 3794แล้วก็671อันนี้คือเป็น5ชุดที่เข้าแต้มรวมนะครับ อ่ะ ท่านได้สนใจค่อยถ้ามันออกมาวันนี้นะครับท่านค่อยสั่งสูตรผมตามนี้อ่ะผมให้ดูนะครับ อันนี้คือโปรเจกต์การรณรงค์ของผมนะครับ นี่ผมนำมาจากตัวนี้นะครับนำมาจาก2เล่มนี้นะครับนี่นำมาจาก2เล่มนี้นะครับ ต่อครั้ง นะครับ2เล่มนี้ท่านใดอยากได้ก็นั่นแหละ
มีเยอะกว่านี้
เบอร์โทรผมนะเพิ่งจะออกลอตเตอรี่2ตัวนะหรือ3ตัวล่างไปอย่างน้อยนะครับเนี่ย
กล่องมันมีกล่องอยู่เหรอ
นะ ทีนี้นะครับ ผมใส่เสื้อหงนะครับเสื้อหงเนี่ยวันนี้นะครับ ถ้าผมใส่เสื้อหงนะครับมี6กับ2นะครับ
อ้นรู้แล้ว
มี 5 มี5มี2แล้วกัน มี5กับ2นะผมใส่เสื้อหงวันนี้แล้วก็ท่าน
เข้ามา
ไปดูด้วยครับว่า
เข้ามาทำไม
โลโก้ของ หงแดงนะครับตัดก่อตั้งปีพ.ศ.ไหนนะครับ
เมื่อวานเอง
นะ จอหวยลาววันนี้ได้แล้วก็ออกลอตเตอรี่นะครับ2ตัวหรือ3ตัวล่างได้ท่านไปดูนะครับ19อะไรท่านไปดูนะครับ
เข้ามาเยอะ
18อะไรหรือ19อะไรแหละผมจำไม่ได้ท่านไปดูนะครับไอ ปีที่ก่อตั้งแล้วกันนะ ปีที่ก่อตั้งหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ
เอาเส้นวาดเลยแค่นั้นแหละ
แต่ว่า
วาดตามเส้น
ฮานอยนะครับฮานอยนี่
มันจะเห็นตรงรูปดวง
ท่านใดอยากลุ้นรอบ18นกับ VIP ควรเน้น1นะครับ1นะ
ตา
เน้น1คือ1 11ถึง19จะออกทั้ง18น VIP แล้วก็ลาวนะครับ11ถึง19นะครับถ้ารูด3รอบนี้ได้3เด้งนะครับ รอบ17นไม่ต้องก็ได้แต่18ถึง VIP กับลาวนี่ท่านต้องใส่1ไปเลยนะครับ แล้วก็3ตัวก็ใส่ตามที่ผมบอกตามแต้มลองดูนะเผื่อได้กอดทุนกันนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ผมจะเริ่มคัดหวยลาวหวยไทยแล้วนะครับเพราะพรุ่งนี้จะคัดนิมิตเทวดาอย่างเดียวแล้วพรุ่งนี้ก็จะชัดเจนแล้วนะครับแต่ว่า ถ้าตามนิมิตผมนะครับงวดนี้นะครับเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นนี้ครับ
สแกน
รัฐบาลนะ 2 2 แล้วก็7นะ7
มันก็กด เจอแล้วทีนี้มันก็
2นี่สูงมากนะครับ ผมนี่ไม่ได้ปัสสาวะนะครับในนิมิตก่อนจะขึ้นเครื่องมอเตอร์ไซค์ซ้อนไปกับ ใครไม่รู้นะแต่ว่าเห็นฝรั่ง นะเห็นฝรั่งตักขันมาล้างก้นให้ลูกชายนะครับ
รูปดวงตา
ถ้าฝรั่งผมมากเกิน8กับ9นะครับถ้าฝรั่งเป็น8 9ส่วนลูกชายเขาหันก้
นี่คุณก็
นมันเป็น9นะครับ แต่ลูกชายผมเป็นเด็กอยู่ผมก็ตีเป็น1นะครับตีเป็น1ไว้ก่อนเขาหันก้น เรียนอนุบาลนะ สมัยอยู่อนุบาล บ้านที่ผมอยู่เป็นหมู่บ้านกิษณาเฮาส์นะครับ
เปิดตอนแรก
แถว นวนครนะครับบ้านเลขที่หลังนั้นนะครับ5 2 2นะครับ ถ้า3ตัวนี้มาได้ก็ดีนะครับนะมีเลขอันเนาะ ถ้าออกตัวนี้เลยนะ5 2 2นะปีที่ตาผมเสียพอดีตอนนั้นผมได้9 ปี 10 ปีนะ ผมได้ประมาณ9 ปี9 ปีครับ เดี๋ยวคืนจะเสี่ยงว่า39มาไหมพรุ่งนี้จะตัดออกได้ไหม พรุ่งนี้ผมจะลองเสี่ยงติด9นะครับกับติด7นะ วันนี้ผมจะลองเสี่ยงดูที่มี1 1 2 7 9นะครับ4ตัวนี้ยืนไว้ก่อนส่วน5เนี่ย ส่วน5เนี่ยไปยืนหน่วยไว้นะ5เนี่ยพวก5ไปยืนหน่วยไว้ก่อนเลยนะ พวก5ถ้ามาหน่วยอย่างเดียวนะ5เนี่ยนะครับงวดนี้รัฐบาลนะครับ5มานี่มันหน่วยยกเว้นนะครับยกเว้น5 5นะ5แล้วก็4นะ
ซื้อของแล้ว
ยกเว้นเลขล่างนะครับยกเว้น55กับ54นะถ้า5จะมาหลัก10ได้ก็คือกรณีเลขพี่น้องนะครับ เลขพี่น้องถึงจะเป็นหลัก10นะครับอ่ะ ให้โชคดีกัน4รอบไปนะครับวันนี้4รอบนี่4รอบให้มา3รอบนะครับเพราะเผื่อบางท่านไม่ทันรอบแรกนะ
กูจำไม่ได้เลย
แต่วันนี้ผมจะไปลุ้นลาวอย่างเดียวนะ ผมจะไปลุ้น351นะผมจะลุ้นแค่นี้นะส่วนตัวนะ351 167 197 379แล้วก็82 81 88ผมลุ้นแค่นี้นะครับสำหรับส่วนตัวผมนะผมลุ้นแค่นี้แหละผมลุ้น3ตัวนะ2ตัวให้ท่านลุ้นไปผมลุ้น3ตัววันนี้ผม อยากได้3ตัวมากกว่านะส่วน2ตัวผมบอกท่านไปแล้วนะครับอ่ะเจอกันนะครับ พรุ่งนี้นะครับเย็นๆนะครับ
ไม่ใช่
สรุปตัด2ตัว นะครับ3ตัวนะครับทาง YouTube นะครับอ่ะอย่าลืมติดตามกันแล้วบอกเพื่อน มาช่วยติดตามด้วยนะครับเพื่อแชร์ให้ด้วยครับเพราะว่าช่องผมโดนปิดกั้นนะครับเพราะว่ามันมีเว็บร่วมมือเลยสักอย่างนะ เวลาหวยขยอกมันจะไม่ให้ผมแชร์นะครับเนี่ย ผมเลยบอกท่านก่อนเผื่อจะมีคนมีบารมีเข้ามาดู ของผมแล้วมันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยช่วงห่างแต้มเท่าไหร่เท่าไหร่นี่มันก็จะ ชัดกว่าทุกเจ้านะครับ ไม่มีเจ้าอื่นทำได้แบบนี้นะครับมันก็จะเป็นปรากฏการณ์นะ ที่แรกคนดูเข้าเป็นแสนแล้วจู่ๆมันหายไปดื้อๆผมก็เลยหาวิธีการว่าจะทำยังไง หรือว่ามันต้องการให้เงินโปรโมทนะ ต้องการให้เงินผมก็ไม่รู้วิธีโปรโมทด้วยนะครับ แล้วอย่างมันช่วงนี้มันติดโควิดนะเดี๋ยวเอาไว้ให้ผมถ้าผมวางแผงหนังสือเมื่อไหร่ผมจะโปรโมทอยู่นะครับเดี๋ยวให้ผมวางแผงหนังสือก่อนนะเป็นรูปเล่ม เต็มกำลังก่อนนะจะโปรโมทแน่นอนนะก็จะเอามาโชว์ใน
บ้านเช่าเลยเว้ย
ช่อง Nakaro Channel กับแบ่งกันแหงนี่แหละนะครับอ่ะโชคดีหวยลาวคือกันคืนนี้นะครับ
อ้นแม่งนิดเดียว
หรือนะครับถ้าออกนะครับ351 167 197 379นะครับแล้วก็671นะแล้วก็ ไอ้ผมตัวที่ใส่แต้มมานะ แล้วก็81 82 88 89นะ ถ้ามาแค่นี้ผมก็ได้แล้วนะครับ แต่ว่า หลักแปดผมจะไม่เล่น5ตัวนะครับ ผมจะเล่น5ไปเล่น5ตัวเพราะว่าเผื่อเทวดาเขาให้2ช้อยนะครับ5ตัวกับ6ตัวแต่ว่าติด1ผมจะเน้น4ตัวนะครับอ่ะเจอกันนะครับขอบคุณครับ